น้ำเป็นสีเขียวนะครับสะท้อน นะครับเห็นเงา นะครับทอดยาวลงมาในน้ำหินนะครับผม นะครับ ความสูงหินนั้นก็อยู่ประมาณในตัวนี้ประมาณ5 เมตร นะครับแล้วก็ทอดยาวลงมานะครับเป็นเงาในน้ำนั้นสวยจริงๆนะครับ ด้านซ้ายมือเป็น ศาลานะครับเป็นเก๋งจีนนะฮะศิลปะแบบจีนนะครับ สวยงามจริงครับมีบันไดนะครับโทษทีนะครับเป็นราง เป็นช่องทางเดินนะครับเพื่อเข้าไปสู่ในตัวของ นะครับ ทอดยาวไปในน้ำนะครับแล้วเข้าสู่ตัวของ ศาลานะครับแล้วก็ในส่วนของหินนั้นงดงามจริงๆนะครับทอดยาวลงมาเป็นเงา นะครับเข้ามาในน้ำนะครับ ป่าหินนั้นถูกยกเป็น มรดกโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในเมืองคุนหมิงแห่งนี้นะครับ